ถอดบทเรียนโครงการสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ อำเภอแก่งหางแมวจัดทำโครงการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพกลุ่มอาชีพบ่อโบกปูนพูนสุข ณ บ้านบ่อโบกปูน หมู่ที่ หก ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี เพื่อเพิ่มศักยภาพของกลุ่มอาชีพ สามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ของสมาชิกกลุ่ม และให้ได้รับการเพิ่มพูนความรู้ นำมาพัฒนาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน เป็นการส่งเสริมการตลาดออฟไลน์ออนไลน์ ผลิตภัณฑ์จากหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากช้าง เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการให้ก้าวสู่ยุค สี่จุดศูนย์ แนวทางในการดำเนินงานการพัฒนาอาชีพ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแก่งหางแมว ได้ลงพื้นที่สร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องการสร้างรายได้ทดแทน จากอาชีพกรีดยาง ซึ่งได้รับผลกระทบจากช้างป่า และได้เริ่มค้นหาอาชีพที่ชุมชนต้องการเรียนรู้และฝึกทักษะต่างๆ เพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพของกลุ่มอาชีพ จึงได้จัดอบรมความรู้ดังนี้ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผลผลิตทางการเกษตร เทคนิคการถ่ายภาพ วิดีโอ ของผลิตภัณฑ์ให้น่าสนใจกับการจำหน่ายในตลาดออนไลน์ ฝึกปฏิบัติการคิดคอนเทนต์ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ การออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญและปราชญ์ชาวบ้าน ในการสาธิตและให้ความรู้แก่กลุ่มเป้าหมาย และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแก่งหางแมว ได้สนับสนุนวัสดุที่จำเป็น การทำฉลากบรรจุภัณฑ์ มีการทดลองตลาดโดยได้นำไปจำหน่ายในงาน โอท็อป Mid Year สองพันยี่สิบสี่ พร้อมทั้งให้ความรู้ในการจัดผลกำไร และสวัสดิการแก่สมาชิกกลุ่ม ผลสำเร็จในการสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ คือประชาชนได้รับความรู้จากการฝึกอบรม และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชน เพื่อทดแทนอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่า มีการพัฒนาการส่งเสริมด้านการตลาด สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับผลิตภัณฑ์ของตนเอง ได้เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในช่องทางการตลาดออนไลน์ ปัจจัยความสำเร็จ สมาชิกกลุ่มมีความพร้อมที่จะพัฒนา และรับความรู้ใหม่จากผู้เชี่ยวชาญ ร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการมองงานไปในทิศทางเดียวกัน และอาสาพัฒนาได้ให้การสนับสนุนด้านความรู้ การอำนวยความสะดวก และแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแก่งหางแมว